ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผมวันตอนนี้เราก็มาอยู่ในของแอป Tmallaide นะครับผมก็เป็นแอปที่ผมเคยถอนทางการถอนไปที่เรียบร้อยก็ถอนได้นะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมก็จะมาทำการถอนแล้วก็อัปเดต โปรโมชั่นหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนาะ โอเคก็คือตอนนี้มีการ อัปเดตกิจการก็คือวันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับผม ส่วนกิจกรรมในการสมัคร คนที่สมัครใหม่รับ100ฟรีก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ถ้าใครสมัครวันนี้ก็ได้100นะครับผมถ้าใครไม่สมัครวันนี้ก็สมัครวันที่24ไปก็จะไม่ได้100แล้ว100แล้วนะครับผมก็อาจจะไม่สามารถทำได้นอกจากถ้าจะทำการเติมนะครับผมก็คือถ้าไม่เติมก็ไม่สามารถทำได้แล้วหลังจากวันที่24ไปนะครับผม โอเคถ้าจะเติมก็ความพิจารณาตัวเองก่อนเนาะว่ายอมรับความเสี่ยงได้ไหมครับผมโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เรามาของกิจกรรมตรงนี้ครับผมก็คือ เขาบอกว่า ให้รับรางวัลให้รางวัลสำหรับการทำงานภารกิจ เสร็จต่อ6ต่อวัน60งานนะครับผมก็คือ สมมติว่าวันนี้นะครับผมก็คือเขาบอกว่า สั่งซื้อครบ60งานติดต่อ3วันก็คือรับ78บาทนะครับผม และ2ก็คือ สั่งซื้อ60ครั้ง คำสั่งซื้อใน1สัปดาห์ติดต่อกันจะรับ168บาท หลังจาก ทำคำสั่งซื้อ60รายการติดต่อกันครึ่งเดือนรับ88บาทเอ้ย888บาทนะครับผม และยังมีอีกนะครับผมก็คืออันนี้เป็นอันสุดท้ายละ การอันที่4นะครับผมคือการสั่งซื้อ60คำสั่งซื้อติดต่อกัน1เดือนรับไปเลย 2,888 บาท พูดตรงๆนะผมก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เขาจะจ่าย100นะครับผมก็เอา100ที่เขาแจกมาเนี่ย ทำงานให้ครบไปที่เท่าไหร่1เดือนนะครับผมก็สามารถได้เลย88บาทนะครับผม 2,888 บาท ถ้าหลังจากวันนี้ไปก็ถ้าจะต้องเติมแล้วนะครับผมถ้าไม่เติมก็ ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าพวกแอปนี้อาจจะ มีความเสี่ยงอาจจะปิดก่อนที่จะถึง1เดือนก็ได้นะครับผมเพราะว่าพวกโปรโมชั่นนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ทำให้เราเติมนะครับผมก็คือ เราเติมแล้วเขาได้กำไรเขาจะปิดไปแล้วก็ได้ ถ้าคนที่จะเติมก็ควรพิจารณาตัวเองนะครับผมว่ายอมรับความเสี่ยงได้ไหมเนาะ ส่วนคนที่รับฟรีก็ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะไรนะครับผมก็รับฟรีก็ทำไปนะครับผมถ้าครบ1เดือนถ้า ได้จริงก็รับไปเลยนะครับผม ส่วนนี้นะครับผมถ้าเราครบตามที่เขากำหนดนี้นะครับเราก็ทำติดต่อไปที่ LINE นะครับผม ติดต่อไปที่ LINE เขาเลยนะครับผมก็คือมาตรงที่เว็บบอร์ดนะครับผมก็ ติดต่อตรงนี้นะครับผมก็คือฝ่ายบริการเนาะบริการลูกค้าสวัสดิการ LINE นะครับผมก็คือ ติดต่อไปที่ ID TMALL033 นะครับผมก็ตรงนี้ไปติดต่อแล้วก็แจ้งเขานะครับ ว่าเรา ล็อกอินกี่วันแล้วนะครับผมล็อกอินกี่วันแล้วเราก็ทำการ ติดต่อเข้าไปเดี๋ยวเขาจะว่าอธิบายเขาจะสอนว่าให้เราทำยังไงแล้วก็แคปอะไรถามอะไรมาให้เขานะครับผม และยังมีกิจการอีกตรงนี้นะครับผมคือในการ นี่นะครับผมก็คือ รางวัลคนที่1ถึงคนที่10นะครับผมก็คืออันนี้เป็นอันดับนะครับ รางวัลพิเศษจากอันดับรายวันนะครับผมเพื่อให้แก่ผู้ ใช้ที่ตั้งใจทำงาน อย่างหนักบนแพลตฟอร์มนี้ ผู้ใช้100อันดับแรกรายวันที่ได้รับค่าคอมมิชชั่น รายวันจะได้รับรางวัลจากการบริการลูกค้าของกิจกรรมก็คือ ถ้าเราเป็นคนที่แนะนำเนาะก็คือถ้าเราได้ค่าคอมมิชชั่นจากทีมเราเยอะนะครับผมสมมติว่าเราได้ค่าคอมมิชชั่นจากทีมเราเป็นอันดับ1ถึงอันดับ10นี้เราก็จะได้เงินรางวัลก็คือ 8,888 บาท นะครับถ้าเราได้หลังจากคนที่21นะครับผมเอ้ยไม่ใช่คนที่11ถึง20ก็จะได้ 6,888 แล้วก็ระวังลองมาอีกก็คือหลังจากคนที่21ถึง30ก็ได้ 5,888 และรางวัลที่31ถึง40 4,888 รางวัลที่41ถึง50 3,888 รางวัลที่51ถึง60 2,888 รางวัลที่61ถึง70รับ 1,388 รางวัลที่71ถึง80รางวัล ละ888 บาท รางวัลที่81ถึง90ได้รับ558 บาทรางวัลที่91ถึง100จะได้388 บาทนะครับผมก็คือเงื่อนไขเขามีตามนี้นะครับผมก็คือเงื่อนไขเนาะและสิทธิประโยชน์ของทั้งหมดเมื่อวานจะออกโดยอัตโนมัติในวันถัดไปนะครับผม ก็ถ้าเราไม่ได้ก็คือเราก็ทำการแจ้งไปเนาะไม่รู้ว่าตัวนี้ว่าเราจะได้อันดับเท่าไหร่นะครับผมก็คือ ถ้าเราได้อันดับเขาจะทำการโอนมาอัตโนมัติมาให้เราวันถัดไปเลย ของวันนั้นๆว่าเราได้อันดับเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้เนาะอันนี้เป็นรางวัลของค่าคอมมิชชั่นจากทีมเราที่ทำการคอมมิชชั่นนะครับผม สมมติว่าเราทำการเชิญเพื่อนแล้วเชิญ เพื่อนเราได้ทำการ เล่น60ครั้งได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับผมก็เราก็จะได้ อันดับรายวันได้เงินตามจำนวนนี้แล้วครับรางวัลพิเศษจากอันดับรายวันนะ ส่วนตรงนี้ กิจการตรงที่วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 นะครับผมก็คือ เป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมเชิญเพื่อนมาลงทะเบียนและทำงานให้เสร็จนะเพื่อรับรางวัลชวนเพื่อนมาสมัคร 18 บาทนะครับผม นี้ผมก็ไม่เข้าใจนะอันนี้ผมได้ติดต่อไปทำที่แอดมินแล้วนะครับผมก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับทางแอดมินบอกว่าให้เราก็คือผู้ที่สมัครใหม่ต้องทำการเติมนะแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจ ว่าผมไปถามแอดมินแอดมินบอกว่า ผู้ที่สมัครใหม่คนที่สมัครใหม่ต้องทำการเติม100ก่อนถึงเราจะได้18บาทตรงนี้18บาทจากค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับผม แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าคนที่สมัครใหม่ไม่ต้องทำการเติมเราก็ได้แต่ว่า มันขัดกับที่แอดมินตอบมาก็ คง ไม่ได้นะครับผม <laughs> ยังไงถ้าคนสมัครใหม่เราก็ทำการแคป ไปถามแอดมินนะก่อนเนาะ แล้วก็ไปแจ้งแอดมินก่อนถ้าได้ค่อยได้ถ้าแอดมินบอกว่าคนสมัครใหม่ต้องเติมเราถึงจะได้18บาท ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คงจะ ไม่เป็นไร <laughs> ยอมรับไปนะครับผมถ้าเราจะเติมก็คือต้องพิจารณาตัวเองก่อนเนาะว่ายอมรับความเสี่ยงได้ไหม ทุกการลงทุนต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วความศึกษาก่อนลงทุนนะครับ ส่วนกิจกรรมพวกนี้ก็ตามนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมของวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ คือเข้ามาแล้วรับ100บาทเนาะภายในเวลาจำกัดก็คือถ้าเลยวันนี้ไปก็จะไม่ได้100นะครับผมแล้วก็ไม่ได้100ก็จะไม่ได้ทำงานตรงที่ค่าคอมมิชชั่น 0.4% ตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินจาก ตรงเมื่อกี้ด้วยคือการทำงานครบ3วันแล้วก็1สัปดาห์แล้วก็1ครึ่งเดือนแล้วก็1เดือนเนาะก็คือจะรับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะไม่ได้รับรางวัลตรงนี้แล้ว ถ้าจะรับรางวัลตรงนี้ก็ ต้องทำการเติม100นะครับผมถึงจะสามารถมาทำแล้วก็มารับได้เนาะ โอเคเรามาอัปเดตกิจกรรมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ของฉันกันเลยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำการถอนนะครับ ผมก็คงจะเก็บไว้สัก100เนาะเพื่อทำการ อะไรไงเพื่อในการทำงานแล้วก็รับค่าคอมมิชชั่นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเราก็มาทำการถอนเลยเราก็มาตรงที่ถอนนะครับผม ถ้า ถอนที่เท่าไหร่100นะครับผม เผื่อสักประมาณเท่าไหร่100นะ คิดหนักคิดหนักท่านผู้ชมถอนเท่าไหร่ดี โอเค ถอนไปเลยนะครับผมก็140นะครับ นะครับ ก็เขาไม่คิดค่าธรรมเนียมเนาะ ส่วนในการถอนนี้ก็ผมได้สอนวิธีในการกรอก ในการถอนไปที่เรียบร้อยก็คือกรอกเลขที่บัญชีอะไรไปที่เรียบร้อยเนาะ ก็ผมได้สอนหมดแล้วนะครับผมก็ไปดูคลิปหลังๆได้นะครับ มีคลิปหลังๆให้ดูว่าต้องทำการสมัครยังไงเนาะ โอเคนะครับผมก็มาตรงนี้เราก็มาทำการถอนเดี๋ยวผมขอใส่รหัสถอนก่อนนะครับ จะถอน140นะครับผมว่าจะเข้าไหมเนาะ โอเคนะครับ ก็ใส่รหัสไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำการถอน140นะครับ ก็กดตรงที่ถอนทันทีนะครับผมก็คือ สมมติว่าเราถอนวันนี้เงินก็จะเข้าพรุ่งนี้ถ้ามันไม่เข้าพรุ่งนี้เวลาประมาณ48ชั่วโมงถ้าไม่เข้าเวลาประมาณ48ชั่วโมงก็ทำการติดต่อไปที่แอดมินได้นะครับผม โอเคนะครับเขาจะไม่คิดค่าธรรมเนียมนะครับ กดถอนทันทีส่งไปที่เรียบร้อย โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมได้การทำการถอน140แล้วเหลือประมาณ101นะครับผมก็ ไว้101นี้ในการทำค่าคอมมิชชั่นนะครับ ทำการสั่งซื้อเนาะเดี๋ยวเราไปที่บันทึกการถอนก่อนนะครับ โอเค จากครั้งที่แล้วที่ผมทำการถอน138ก็คือเงินเข้าไปที่เรียบร้อยแต่ว่าวันนี้ผมจะมาถอน140ว่าจะเข้าไหมเราดูกันนะครับผม โอเค มาตรงที่ค่าคอมมิชชั่น กดไม่ติดครับผม คือเมื่อกี้เหมือนว่าทำแอคหรือว่าทำเว็บนี้มันจะค้างนะ โอเคแล้วเราก็ทำกันที่ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้วันนี้ผมก็ได้ทำการครบ60ครั้งแล้วนะครับผม ก็ โอเคก็ประมาณไว้100ไว้100เพื่อทำการคำสั่งซื้อถ้าต่ำกว่า100ก็น่าจะทำคำสั่งซื้ออัตโนมัติไม่ได้แล้วนะครับผม โอเคเนาะก็ประมาณมาอัปเดตกิจการประมาณแค่นี้นะครับผมก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการของรับ100ฟรีแล้วนะครับผมก็ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมก็ถ้าเรือวันนี้ไปก็อาจจะไม่ได้แล้วเนาะ ก็จะไม่ได้100ฟรีแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ วันนี้ผมมาอัปเดตกิจการอะไรแล้วก็มาทำการถอนให้นะให้ดูนะครับผมว่าจะถอนเข้าไหมแต่ว่ามาอัปเดตกิจการให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะมาเล่นแล้วก็มารับ100ฟรีของวันที่23วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ใครอยากจะมาทำก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ เนาะแล้วก็รหัสแนะนำเนาะหรือว่าจะมาหรือว่าจะกดรหัสแนะนำของเพื่อนหรือว่าของเพื่อนๆหรือของพี่ๆของตัวเองก็ได้นะครับผม โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็รอข้อมูลข่าวสารในการอัปเดตกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมว่ากิจกรรมนี้ต้องทำยังไงต่อเนาะเพราะเดี๋ยวผมจะไปทำการติดต่อแอดมินว่ามันต้องทำยังไงบ้างตรงไหนบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็บ๊ายบาย